สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Plants vs Zombies นะครับผมหรือ versus Zombie นั่นเองนะ เข้าเกมมาทีไรก็จะเจอด่านโบนัสเกมนะครับ เจอเช่นเคยก็คือทุบ เขาเรียกว่าอะไรอะโลแจกันนะ เหยือก แจกันแหละดีละ ผมชอบเล่นด่านแบบนี้นะ มันดูมีอะไรให้เราลุ้นดีอะคล้ายๆกับเกมอะไรนะที่มัน เราต้องมาลุ้นมาเสี่ยงดวงอะไรแบบนี้ รู้สึกว่ามันจะมีสาม stage ใช่ไหม แล้วก็ยิ่งเราเล่นไปในด่านลึกๆอะมันจะมีไอ ตัวยากกว่านี้โผล่มาใน <laughs> โผล่มาในด่านด้วยนะ เวฟสองครับ เปิดมาเจอไอหัว หัวสังกะสีกระป๋อง หัวกระป๋องสังกะสี เออ เดี๋ยวนะ ทำไมช่วงนี้พูดผิดบ่อยจัง เอาใหม่ เอาใหม่ ไอตัวนี้มันใส่ชุดอเมริกันฟุตบอลนะ นี่เจอ น้ำเต้า น้ำเต้ายักษ์หน้าบึ้ง เฮ้ย ข้างบนตัวอะไรอ่ะ อ่ะ โอเค เอา งั้นเอามาไว้ข้างล่างแล้วกัน แปลว่าเวฟนี้ยากสุดก็คือไอ้เจ้าตัวอเมริกันฟุตบอลครับ เวฟต่อไป เวฟสุดท้าย อื้อหือ เราควรจะเปิดอันไหนก่อนดี จริงๆควรเปิดอันหลังก่อนนะ อ่า มาแล้ว ไอ้หัวกระป๋องนี่เอาไว้ นี่ เอาไว้กินเพื่อนแกซะ เห็ดมันดีอย่างนี้ อื้อหือ แล้วเจอ เปิดเจอแต่เห็ด ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้เจ้าไมเคิลแจ็คสันจะมาแถวไหนไง เห็ดมันจะหายก่อนไหม เห็ดจะหายแล้ว อืม ไม่ทัน อ่า แสดงว่าไมเคิลแจ็คสันอยู่แถวนี้ครับ อืม เจอแล้ว ถังสุดท้าย ไมเคิลแจ็คสัน เรียบร้อย โอ้โห แล้วมีตั้ง ยี่สิบห้า ใบ เปิดได้แจ็คสันใบสุดท้าย มาลุยกันด่านตอนนี้ อ่ะ ด่านต่อไปเลยครับ ด่าน Night level สามนะ โอเค จะได้ตั้งชื่อด่านถูกไม่ใช่อะไรนะ Night เวอร์ชันสามนะครับ Night ก็คือกลางคืนนั่นเอง Hey wanna buy extra seats หึ เจ็ดร้อยห้าสิบ คอนนะ เอาสิ check you later หมายถึงว่าเราสามารถเพิ่มแถวได้อีกหนึ่งแถว อ่า และอีกแถวหนึ่งคืออะไร คือต้องดูโฆษณาก่อนนะ เฮ้ยแต่ว่าด่านกลางคืนนี้มันยังไม่จำเป็นต้องดูนะ มีตัวถือประตูเหล็กมาแล้วครับ แต่เราจะเอาตัวอะไรดีอะ เอาเอาระเบิดก็ได้มั้งหรือจะเอา ตัวหม้อข้าวหม้อแกงลิง อื้อหือจำได้ว่าไอ้หลุมศพพวกเนี้ย ป้ายหลุมศพอะนะ เวลาถึงเวฟสุดท้ายมันจะมีซอมบี้โผล่ขึ้นมาด้วย มันจะยากหน่อยๆ ระหว่างนั้นเราวางเห็ดไว้ก่อนครับ เห็ดราคาศูนย์เหรียญ ใช้คำว่าเหรียญไม่ได้ต้องว่าต้องใช้ว่าพลังงานแสงอาทิตย์เนาะ ตั้งไว้ก่อน จำไม่ได้ว่า เจ้า Big Mushroom เนี่ยนะ โจมตีแรงหรือเปล่า เพิ่งได้มาเดี๋ยววันนี้แหละ ด่านนี้แหละครับ ได้ลองใช้ เห็นด่านนี้แล้วคิดถึงเกมเก่าๆเลยสมัยก่อนเนาะ ต้องไปหาเกมเก่าๆเล่นละ ช่วงนี้รู้สึกว่าหมดไฟยังไงไม่รู้ <laughs> หมดไฟกับการทำช่องไงไม่รู้ เพราะว่าตอนนี้ช่องหลายๆช่องที่เขาทำเกมก็ ล้มเลิกกันไปหลายคนแล้วนะ ที่รู้จักนะครับ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้มันจะบูมมากๆใช่ไหมสำหรับช่อง YouTube นะครับ พอเขาปรับอัลกอริทึมปรับอะไรปรับไปปรับมา เหมือนกับว่ารายได้ของ รายได้เก่าของเขาว่ามัน มันเริ่มไม่เสถียรนะนะ พอดีผมก็อยู่ในกลุ่มของ Creator Creator นะครับ YouTube เหมือนกัน เพราะว่าเข้าไปศึกษาวิธีการทำมาอะไรแบบแบบเนี้ยนะ อ่ะ หมดไฟก็เติมไฟได้ครับ ลุยกันต่อ ขอดูพลังของเจ้า Big Mushroom หน่อยสิ Mushroom อ่ะ โอ้ โจมตีไกลไปถึงสี่ช่องเลยนะ เฮ้ยมันแรง โอ้ยแรงมากบอกเลย แรงมากแบบนี้ครับ เฮ้ยลองลองเอาไปตั้งข้างบนไหม พ่นทะลุไอ้นี้หรือเปล่า พ่นทะลุ ประตูเหล็ก ข้างล่าง โอเคงั้นเดี๋ยวเรา วางเจ้า เห็ดก้อนใหญ่ ให้ได้ทุกช่องก็พอนะ เฮ้ยมันโจมตีแรงนะทุกคนจะว่าไปเนี่ย ว่าไม่ได้นะโจมตีแรงมาก แต่ตอนนี้อยากได้ตัวเคลียร์ป้ายหลุมศพครับ แทะหลุมศพให้หมดไปเลย มันระแวงตอนที่แบบพอถึงเวฟสุดท้ายเนี่ยใกล้จะถึงใกล้จะถึงเวฟสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวมันต้องโผล่มาจากป้ายหลุมศพแน่นอน Final Wave ครับ เวฟสุดท้าย เห็นไหมบอกแล้วมันโผล่มาตามป้ายหลุมศพครับ แต่มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะ ถือว่าผ่านได้แบบชิวๆ ผมว่าไอ้ด่านสระน้ำน่าจะยากมากกว่านี้ เพราะจำได้ว่ามันมีตัวว่ายน้ำไวด้วยนะ แล้วก็มีตัวไอ้ขุดดินนะต้องระวัง นี่ได้แล้วตัวแท้ครับ Grave Buster ตัวแทะหลุมศพนั่นเอง ด่านต่อไปครับ เลเวลสี่ ใช้ จริงๆไม่ต้องใช้ไอ้ต้นถั่วที่มันยิงเม็ดถั่วอันเดียวก็ได้นะ เอ้ยเอ้ยไม่ไม่ เอ้า เอาใหม่ใหม่เรียงใหม่ก่อน ต้องเอาเห็ดพลังงานแสงอาทิตย์ขึ้นก่อนครับ ตัวแทะหลุมศพก็ควรจะเอาไป อีกตัวหนึ่ง กำลังคิดว่าจะเอา เอาตัวนี้แหละดีละ เดี๋ยวดูนะ จะแทะให้หมดเลย <laughs> แต่ก่อนจะแทะเดี๋ยวเราต้อง วาง เห็ดพลังงานแสงอาทิตย์ให้ครบทุกช่องก่อนนะครับ เพราะว่าพลังงานแสงอาทิตย์ในเกมนี้มันค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆ เอาแล้วมาแล้วนี่ พอไหมเนี่ย เฮ้ย อืม ทันเวลาพอดี จริงๆระวังไอ้ โทมาโต้บอมเนี่ย เฮ้ย โปเตโต้บอม ไว้ตรงหน้าป้ายหลุมศพก็ได้นะ โผล่มาปุ๊บระเบิดปั๊บอะไรเงี้ย ด่านนี้มีสองเวฟนะครับ จะโดนแทะก่อนไหมอืออันล่าง เฉียดฉิว เอาวอลนัทตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวพอ เห็ดตั้งครบทั้งสองแถว แนวตั้งแล้วนะ เราก็จะ ใส่ตัวอาจจะใช้ทัว <laughs> จะใช้ตัวแทะป้ายหลุมศพแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อย อุ๊ย ตัวนี้มาว่ะ เอาบิ๊ก บิ๊กเป็กนี่ก่อนเลย พ่นไปนั่นแหละ งั้นแถว แถวที่ห้า แถวตรงกลางสุดเนี่ย เดี๋ยวเราจะวาง เจ้าเห็ดยักษ์นะครับ นี่ แทะแล้วเรียบร้อย ตื่นอุ้ยได้เหรียญด้วยเหรอ ใกล้จะเวฟกลางแล้วทุกคน อีกนิดนึงครับ แต่ว่าเรายังวาง เจ้าเห็ดยักษ์ไม่ครบทุกช่องเลยอะ ไม่ครบทุกแถวเลยทำไงดี แถวบนยังไม่ได้วางเลย ตั้งเลยดีกว่ามา เฮ้ยมัน เห็ดยักษ์คือแรงมากเลยนะ ปกติไอตัวกระโดด มันจะไม่ตายไวอย่างนี้ ดูดิ มันดีมาก ไปเลยแทะหลุมศพใกล้ๆก่อนครับ ถ้ามีพื้นที่ว่างเดี๋ยวมันโผล่ขึ้นมาอีกต้องระวัง มีช่องว่างปุ๊บวางเห็ดปั๊บ ตึม มาแล้วตัวกระโดดมาแล้ว ก็ยังเป็นด่านที่รู้สึกว่ายังง่ายอยู่นะ ยังไม่ได้ยาก อะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับ ด่านนี้ ระหว่างที่เรารอเวฟที่สามแล้วก็ปลูก เห็ดแสงอาทิตย์ต่ออีกสักแถวแล้วกัน ใกล้จะเวฟสุดท้ายแล้ว ผมว่าช่องที่เหลือว่างๆนี่เราเอาเห็ดยักษ์ใส่ลงไปเลยดีกว่าเนาะ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะถึงเวฟสุดท้ายแล้ว เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้เห็นว่ารางวัลมันจะเป็นไอ้นี่เหรอ ดอกทานตะวันเหรอ แต่เรามีแล้วนะ หรือว่ามันจะอัปเกรดดอกทานตะวันหรือเปล่า ต้องรอดูว่าตอนจบมันเป็นยังไงนะครับ เออ จบแล้ว Armenic มันคืออะไร อ๋อ สารบัญ อธิบายข้อมูลของซอมบี้แล้วก็ของ plant ของเรานะครับ เลเวลห้า เอ๊ะ ทำไมมันมีรูปค้อนทุบหัวด้วยวะ You will play the game chorus ยังไงอะ เอ้า ไม่มีพืชขึ้นด้วยอะ เฮ้ย อ๋อ ให้กดไปที่ตัวซอมบี้ โอเค อ่า แบบนี้เราแทะ แทะป้ายหลุมศพที่มันอยู่ใกล้เราก่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวมันโผล่มาใกล้ๆไง กดไม่ทัน มาแบบนี้ ถ้าเล่นบนคอมอ่ะมันต้องเลื่อนเมาส์ใช่ป่ะ แต่อันนี้มันสัมผัสหน้าจอได้เลยบอกเลยว่าง่าย ง่ายกว่าเดิมเยอะ กดแค่ตรงที่ซอมบี้มันโผล่ขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับ เอ้า แล้วพลังงานแสงอาทิตย์อ่ะ หรือมันสุ่ม drop อืม มันสุ่ม drop จริงด้วย เฮ้ย แต่ก็ว่า แต่ก็ยังถือว่าเล่นง่ายอยู่ นี่ เอามา นี่มาก่อน ระหว่างที่เรารอพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะ drop จากตัวไหนด้วย เออ นี่ แทะไอ้ <laughs> แทะไอ้ป้ายหลุมศพที่มันอยู่ใกล้เรามากที่สุดไปก่อนแล้วกัน กันกดไม่ทันครับ นี่ยังแค่ครึ่งทางนะ ยังเหลืออีกครึ่งทาง แต่บอกตรงๆว่าถ้าเป็นบนคอมมันจะเล่นยากกว่านี้นิดนึง แต่ว่าพอมาเป็นบนโทรศัพท์มันสัมผัสหน้าจอได้เลยไง มันก็เลยเล่นง่ายขึ้น ถือว่าโอเคนะ เฮ้ย เริ่มมีตัวใส่หัวกรวยแล้วอ่ะ อย่าบอกนะว่ามีไอหัวสังกะสีด้วยป่ะ กระป๋องสังกะสีอ่ะ อีกนิดเดียวครับ คือเราก็พยายามจะแทะป้ายหลุมศพให้หมดนะ แต่พอมันผ่านไปสักพักหนึ่งมีป้ายหลุมศพผุดขึ้นมาอีก อืม จริงด้วยครับ มีไอหัวสังกะสี ไอหัวกระป๋องสังกะสีโผล่มาอีก เห็นไหม ต้องรีบกดแล้ว ตรงไหนกดได้กดไว้ก่อน คลิกไว้ก่อนอะ จะเวฟสุดท้ายแล้วผมว่าเดี๋ยวมันต้องมีหลุมศพโผล่ขึ้นมาอีกแน่ๆเลย เวฟสุดท้ายนี่แหละ นั่นไง โอ้ เฮ้ยโผล่มานิดเดียว อือหือ มาทุกช่องแบบนี้ แล้วมันเดินเร็วด้วยนะ ดูดิ แต่นิ้วเราไวกว่า โอเคทุกคนก็คลิปนี้ผมขอเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ไม่ว่าใครจะผ่านมาทางนี้ฉันต้องเห็นแค่เธอคนนี้คนเดียวไม่ว่าใครจะแวะเข้ามายุ่งเกี่ยวฉันก็เลือกเธอคนนี้คนเดียวไม่ว่าใครจะผ่านมาทางนี้ฉันก็เป็นคนของเธอคนนี้คนเดียวไม่ว่าใครจะแวะเข้ามายุ่งเกี่ยวฉันก็เลือกเธอคนนี้คนเดียวตลอดไป ตลอดไป